เริ่มแล้ว ไปเรียนมาจากโรงเรียน ครูพาเล่นน้ำฝน น่ะ แล้วกระโดดลงน้ำ แต่ก่อนไม่ลงนะ ไม่เล่นนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เล่นละ อู้ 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 เอา คุณครูพาเล่นน้ำฝน นี่เล่นคืนเลย นั่น ยา โอ้ Brian Zurück nach Hause? ไหน นั่น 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 ไม่ได้เอาบูทมาด้วย นู่น ผลของการพาเล่นน้ำฝนเป็นไงล่ะ ได้จากโรงเรียนฮะ คุณครูกระโดดน้ำฝน กระโดดกลางน้ำสนุกนะ ฮะ นั่น นั่น